ครับสวัสดีน้องๆที่รักทุกคนนะครับสำหรับใครที่ดูกระจกมาแล้วเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็เป็นเลนส์นะครับ เลนส์เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่น้องจะงงมากๆนะครับเพราะว่าเฮ้ยมันแสงมันวิ่งผ่านแล้วก็ผ่านไปข้างหลังเลยนะฮะไม่เหมือนกระจกถูกไหม กระจกเนี่ยมันจะแค่ สะท้อนแล้วก็ไปอยู่ข้างหน้านะครับหรือไปเกิดข้างหลังเนาะ แต่เลนส์เนี่ยแสงมันวิ่งผ่านไปเลยทะลุไปเลยนะครับเนาะกระจกนะมีมุกจะเล่นนะครับกระจก กะจะจกนะฮะ แต่ไม่เอาดีกว่า กระจก แมวแมว นะครับช่างมันเถอะ สำหรับวันนี้นะครับเรามาดูลักษณะภาพเกิดจากเลนส์กันนะครับเลนส์จะมี2ลักษณะนะครับโอเคก่อนที่จะทำกันนะครับเดี๋ยวพี่อัพไฟล์ไว้ในใต้ YouTube นะครับน้องก็ไปโหลดเอาเนาะปริ้นมาเลยนะครับลักษณะเป็นนี้ นะมีเลนส์นูนเลนส์เว้านะครับ ก่อนอื่นนะครับเลนส์ แบ่งออกเป็น2ชนิดนะครับมีนูน กับเว้า เนาะ นูนก็จะเป็นลักษณะนี้ครับนูนเว้าก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่มันเว้าๆเข้าไป โอเคนะครับอย่างแรกนะครับ เราจะต้อง กำหนดก่อนว่าเราจะวางวัตถุไว้ตรงไหนนะครับในกรณีแรกเนี่ยพี่จะวางวัตถุไว้ตรงที่ ระยะมันไกลๆมากๆเลยไกลๆกว่า2เท่าของระยะโฟกัส เนาะ ตรงนี้คือโฟกัส นะครับจุด F ตรงนี้คือจุด C เช่นเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็ F ตรงนี้ก็ C นะครับจุดศูนย์กลางของการเว้าเนี่ยเป็นวงกลม โอเคครั้งแรกนะครับ เราจะวางที่มันไกลกว่า 2F ก็สมมุติว่าวางตรงนี้ ชึบ เนาะวางไว้ตรงนี้นะครับไกลๆกว่า 2F 2 เท่าของ F คืออะไร 1F 2F นะครับจาก C มา F เนี่ยมันก็คือค่า F นั่นแหละนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ห่างไประยะ 2F นะห่างเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะครับ เหมือนเดิม เอาไม้บรรทัดวางที่หัว ของวัตถุแล้วก็ลากไปชนกับเลนส์นะครับ ตึงเนาะ สำหรับใครที่กลัวว่ามันจะไม่ตรงกลางนะครับก็ ลากเส้นปะอันนึงมาเลยครับปะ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 มา เนาะแล้วก็แค่ลากเส้นแสงนะครับไปโดนตรงเส้นปะ แล้วก็หักเหซะ เลนส์นูนมันจะรวมแสงนะครับเพราะงั้นแสงที่วิ่งมาไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามมันจะวิ่ง ผ่านจุดโฟกัส อันที่สองครับ ลากเส้นจากหัววัตถุ ไปตัดตรงกลางเลนส์นะครับ หรือตรงเส้นที่เลนส์วางไว้นิ่งๆเนี่ย โอเค ลากไปเลย ตัดกันชึบ นะครับ มันจะเกิดจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดตัดของวัตถุ นี่จุดตรงนี้ ใช่ไหม ลากลงมาเลยครับปึ๊บ นี่ตรงนี้คือจุดที่วัตถุมันเกิดขึ้นนะครับ ภาพของวัตถุที่เกิดขึ้น จริงๆเราสามารถ วาดอีกอันหนึ่งได้นะ เส้นนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เราสามารถลากจากหัววัตถุมาตัดจุดโฟกัสได้เลย เพราะว่าเลนส์เนี่ยมันมีโฟกัสอยู่2ที่นะครับ ลากไปเลย ฟืบ เอ้ย พี่ลากเกินว่ะ ต้องลากไปชนตรงนี้นะครับ ชนตรงนี้ เดี๋ยวลบ คล้ายๆกันนะครับ ตอนแรกเราลากไปชนกระจกก่อนถูกไหมเอ้ย ลากไปชนเลนส์ก่อน พอลากไปชนเลนส์เสร็จ จากเลนส์ เราลากไปตัดที่โฟกัส แต่อันเนี้ยเราลากจากหัววัตถุตัดที่โฟกัสก่อนแล้วไปชนเลนส์ เพราะงั้นหลังจากที่ มันไปชนกับเลนส์แล้วอะครับ เราก็ลากตรงๆ จากเลนส์ ไปตัดชึบเนาะ เราจะสังเกตเห็นนะครับ ถ้ามันไม่เบี้ยวหรือรูปเอนนะครับ มันจะไปตัดกันตรงจุดนี้เนาะ เพราะงั้นเราสามารถทำยังไงก็ได้ครับ ลากข้างบนมาตัดโฟกัสหรือลากมาตัด เลนส์ก่อน แล้วค่อยตัด ให้ค่อยไปขนานกับกระจกตรงนี้ ขนานกับพื้นกระจก งงกระจกกับเลนส์ เอาใหม่ ลากอันแรกนะครับ ลากเส้นจากหัววัตถุไปชนเลนส์ แล้วก็หักเหแสงเข้าโฟกัส กับอันที่2เราสามารถลากจากหัวไปผ่านจุดโฟกัส แล้วก็ไปชนกับเลนส์ แล้วก็ลากขนานไปฟึบนะครับ เส้นสีน้ำเงินลากจากหัวตัดจุดกึ่งกลางเลนส์นะครับ แล้วก็จะเกิดตรงนี้ภาพวัตถุ สรุปหน่อยครับ ตรงนี้นะครับจะเกิดภาพจริงเนาะ ภาพจริงจะเกิดตรงข้ามกับวัตถุนะครับ ภาพจริง เกิดตรงข้ามกับวัตถุเป็นภาพจริง จะต่างจากกระจกนะ กระจกถ้าเกิดหน้ากระจกจะเป็นภาพจริงนะครับ หัวเป็นไง หัวกลับถูกไหม เพราะว่าลูกศรเนี่ยมันกลับด้านลง แล้วก็มีขนาดเป็นไง เล็ก กว่า วัตถุนะครับ อันนี้คืออันแรก ต่อมา เราเลื่อนมันหน่อย เลื่อนมันเข้ามาใกล้ เป็นระยะ 2F นะฮะ มาอยู่ตรงจุด ที่จุด C พอดี ตรงนี้ C ตรงนี้ F นะครับ ลากวัตถุมาเลย อยู่ตรงจุด C พอดี เดี๋ยวข้อแรกนะครับน้องลองเลื่อนมาใกล้ๆแล้วเลื่อนไปไกลๆเนาะลองทำเองดูนะครับ ส่วนข้อนี้ทำเหมือนเดิมครับใครทำเป็นแล้วทำอย่างไวเลยเนาะแล้วก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยมาดูเฉลย ลากไปตรงๆชนกับเลนส์แล้วก็ไปตัดที่ โฟกัส อันที่สองครับ ลากจาก หัววัตถุ ไปตัดตรงกึ่งกลาง ฝึก เราจะลากอีกอันหนึ่งก็ได้นะให้น้องไปลองทำเองนะครับ แสงมันแบบวิ่ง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  สุดท้ายนะครับเราจะได้ว่าไอ้จุดนี้นะครับ เส้นมันตัดกัน เนาะ จะสังเกตเห็นได้ว่า ลักษณะของภาพที่มันเกิดนะครับมันจะเกิดเป็นภาพจริง ที่ว่าวิดีโอมันลายตาเหลือเกิน ขอปรับแสงแป๊บหนึ่ง โอเค จะเกิดเป็นภาพจริง แล้วก็ลักษณะเป็นไงครับหัวกลับเหมือนเดิมนะ ขนาดเป็นไงครับถ้าดูดีๆนะมันเท่ากันนะครับ เท่ากับ วัตถุ แปลว่าเราก็จะเห็นภาพ ที่มีขนาดเท่ากับวัตถุ เนาะ อ่านต่อไป เราเลื่อนให้มันไปอยู่ระหว่าง C กับ S แล้วกันนะครับ S เนี่ยระยะภาพเนี่ยมันมากกว่าโฟกัสนะแต่มันน้อยกว่า2เท่าของโฟกัสนะครับ ตรงไหนก็ได้ตรงประมาณนี้ก็ได้ โอเค ใครทำเป็นแล้วนะครับหยุดวิดีโอนะครับอย่าโกงนะครับ ลากไปเลยครับขนานไปชนกับเลนส์ตรงกลางแล้วก็ เบ้เข้าจุดโฟกัส เส้นหนึ่งลากจากหัว ตัดจุด กึ่งกลางเลนส์ แล้วก็ลากยาวไปเลยโอ้ข้อนี้ท่าทางจะเกิดภาพที่ไกลมากๆพี่ต้องต่อเส้นจากตรงนี้ละ ต่อให้ยาวหน่อยชึบนี่ เป็นไงครับภาพที่เกิดขึ้นเป็นไงไกลมากเลยถูกไหม ไกลจากเลนส์มากๆเลย ไปอยู่ตรงนี้นะครับ คาดว่า ภาพนี้มันน่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดภาพจริง อยู่ตรงข้ามกับวัตถุ หัวกลับเหมือนเดิม ขนาดมันคงไม่เท่ากันเนาะเพราะมันไปไกลเรื่อยๆแปลว่ามันต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ขนาด ใหญ่กว่าวัตถุ โอเค ต่อไป เราเลื่อนมันมาตรงจุดโฟกัสเลยแล้วกันนะครับ S เท่ากับ F ตอนนี้วัตถุอยู่ที่จุดโฟกัสแล้ว เฮ้ย สูงเกิน ไม่เป็นไรมั้ง ประมาณนี้ อันนี้วิ่งไปชนกับเลนส์แล้วก็วิ่งตัดเข้า จุดโฟกัส โอเค อีกอันนึง วิ่งตัด กึ่งกลางเลนส์ ฟึบ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่า มันขนานกันเหมือนเดิมเลยโอ้โหรักเราเป็นขนานอีกแล้วนะครับ ภาพที่เกิดไกลมากครับ ก็มันอาจจะไปขนานกัน ในช่วงหนึ่งแล้วก็มันเอ็นหน่อยค่อยๆเอ็นเอ็นเอ็นเข้าหากันภาพก็เลยไกลมากๆนะครับหรือว่าไม่เกิดภาพขึ้นเลยในกรณีที่วัตถุวางที่จุดโฟกัส มาเรามาถึงภาพสุดท้ายแล้วครับ ภาพนี้ S เนี่ยมันวางไว้น้อยกว่าจุดโฟกัสหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราก็เลื่อนวัตถุมาอยู่หน้าเลนส์เลย ใกล้ๆเลนส์เลย เรามาทำกันเลยครับ ลากเส้นแสงวิ่งไปชนกึ่งกลางแล้วก็ไปตัดจุดโฟกัส ฟึบ ต่อมา ลาก จากหัววัตถุไปตัดที่ กึ่งกลางเลนส์ ฟึบเฮ้ย เอาอีกแล้ว มันเกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นครับมันไม่ยอมตัดกันเส้นแสงเนี่ยเส้นแสงจริงๆมันไม่ตัดกันเนาะแต่สิ่งที่มันตัดกันคือเราต้องมองเห็นภาพนะครับแต่ภาพที่เรามองเห็นเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นตรงข้ามวัตถุเราต้องต่อเส้นแสงไปด้านหลัง ต่อไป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  สีแดงก็เหมือนกัน ต่อไป สิ่งที่เราพบคือ เส้นแสงเนี่ยมันจะไปตัดกันข้าง วัตถุ นะฮะในด้านวัตถุหรือข้างหลังเลนส์ก็ได้ ถ้าเรามองว่าอันนี้วัตถุนะอันนี้หน้าเลนส์อันนี้ก็หลังเลนส์นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เราก็จะสามารถสรุปได้ว่าภาพเนี่ยมันไม่ได้เกิดข้างหน้าเลนส์แล้วมันเกิดข้างหลังเลนส์เป็นภาพ เสมือนครับ เนาะเกิดข้างหลัง ตาเรามองด้านนี้เรามองวัตถุด้านนี้ปกติเราต้องเห็นภาพอยู่ตรงนี้ เนาะแต่อันนี้มันเห็นภาพด้านนี้แปลว่าเป็นภาพเสมือนนะครับ หัวตั้งแล้วทีนี้หัวตั้ง นะครับขนาดใหญ่กว่าวัตถุ โอเคนะครับ ก็เลนส์นูนมีประมาณ5กรณี 1 2 3 4 5 5 กรณีนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยมันจะใหญ่เสมอเลยนะครับ ถ้าเราเลื่อนวัตถุอยู่ตรงเนี้ยน้องลองเลื่อนเองนะ วางตรงนี้ วางตรงนี้นะครับ แล้วจะพบว่าวัตถุมันจะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น โอเค ส่วนเลนส์เว้านะครับ มีแค่กรณีเดียวเท่านั้นนะครับ เลนส์เว้า ไม่ว่าเราจะวางตรงไหนก็ตามเนาะ เดี๋ยวพี่วางไว้ให้จุดเดียวนะครับ พี่วางตรงนี้ แล้วที่เหลือน้องลองไปเลื่อนเอา แล้วลองเล่นดูนะครับ ในกรณีนี้พี่จะวางวัตถุไว้ตรงไกลๆหน่อยนะครับ เพราะวางไกลๆมันวาดง่าย วางไป เหมือนเดิมครับ ลาก ผ่านตรงเข้าเลนเลย ตึง เลนนูนจะรวมแสงนะครับ แต่เลนเว้าเนี่ย มันจะกระจายแสงเนาะ เพราะงั้นเราก็วางจุดเนี่ย ไปตัดที่จุดโฟกัสเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลากไป ซึ่ง เนาะ ต่อมาครับ อันนี้ อีกเส้นหนึ่งเราก็ลาก ตัดตรงกลาง ตรงกึ่งกลางเลน ฟึบเนาะ สิ่งที่เราจะเห็นนะครับ แสงมันไม่ตัดกันอีกแล้วนะครับ แต่มันจะมาตัดกันตรงที่นี่ครับ เราต้องต่อเส้น แสงมันจะหักแล้วก็ไปชนกันด้านหลังเลน นะครับ จะเกิดจุดจุดหนึ่งขึ้นมา นี่เราเรียกว่าจุดเล็กๆตรงนี้นี่ จุดที่เกิดภาพครับ เล็กมากๆเลยนะครับ เพราะงั้น เลนส์เว้านะครับ ภาพที่ได้มันจะเป็นภาพเสมือนเนาะ เพราะว่ามันไปเกิดข้างหลังเลนส์นะครับ ได้ภาพเสมือน หัวเป็นไง หัวตั้งนะครับ ขนาดเป็นไง ขนาดเล็กกว่าวัตถุ นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นทั้ง 6 กรณีนะครับ รวมทั้งเลนส์นูนและเลนส์เว้านะครับ ก็หวังว่าน้องๆจะสามารถทำกันเป็นนะครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ เวลาที่เราทำได้เนี่ย ประเด็นคือเราไม่ต้องมานั่งวาดทุกครั้ง เราวาดทุกครั้งในข้อสอบหรือในการทำโจทย์ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเราต้องจำบ้างเนาะ การเกิดภาพเสมือนนะครับ ภาพเสมือนมี2กรณีเท่านั้น คือเลนส์นูนวางไว้ใกล้ๆเลนส์นะครับ หรือเลนส์เว้าวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ มันก็จะเกิดภาพเสมือนนะครับ หัวตั้งก็มีแค่กรณีเดียวเท่านั้นนะครับ เป็นกรณีที่เป็นเลนส์นูนวางไว้ใกล้เลนส์ เลนส์ เว้าวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ จะเกิดภาพหัวตั้งเนาะ กรณีที่เกิด ภาพเล็กกว่าวัตถุนะครับ ก็คือเลนส์นูนเนี่ยวางไว้ไกลๆเลย เกิดภาพเล็กกว่าวัตถุนะครับ กรณีที่เกิดภาพเท่ากับวัตถุมีกรณีเดียวก็คือวางไว้ตรงจุด 2F นะครับเป็นเลนส์นูน กรณีที่เกิดภาพใหญ่นะครับนี่มีกรณีที่วางไว้ระหว่างจุดโฟกัสกับจุด center เนาะ แล้วก็มีกรณีของ เลนส์นูนนะครับยิ่งวางไว้ใกล้ๆนะครับมันก็ยิ่งไกล โอเคนะครับก็หวังว่าวิดีโอนี้น้องๆจะทำเกี่ยวกับเลนส์ได้นะครับว่าวาดเส้นแสงการเดินแสงนะครับของวัตถุโอเคนะครับ ก็ใครที่ดูจบแล้วนะครับทำได้หรือทำไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะถามมาได้เลยนะครับถ้าพี่ว่างๆจะเข้าไปตอบให้เนาะหรือถ้าเราเข้าใจแล้วนะครับเราไปเจอคอมเมนต์ของเพื่อนๆเรานะครับที่คอมเมนต์ไว้แล้วเราสามารถตอบได้เราช่วยกันตอบเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ให้เพื่อนด้วยเพื่อนๆดูด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับติดตามวิดีโอต่อๆไปนะครับเผื่อเจอวิดีโอใหม่ๆนะครับจะได้ดูก่อนนะครับแล้วก็กดให้มันขึ้นมาหน้าแรกนะกดกระดิ่งกดติดตามอะไรก็ว่าไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีน้องๆทุกคน